สวัสดีค่ะ นี่เป็นเห็ด <laughs> ไม่ใช่เห็ดค่ะ ผักปลังแดงนะคะ เริ่มมีเพลี้ย มันจะเป็น เห็นจุดสีน้ำตาลไหมคะ มันเป็นตัวแบนๆสีน้ำตาล เยอะเลย นู่น ยาวขึ้นไปตรงนั้น วันนี้ไม่ได้ไปเดินป่า ก็ต้องดูแลแมวแม่แมวกับลูกแมว แต่วิดีโอที่จะลงให้ท่านผู้ชมได้ชมนั้น มันจะเป็นเห็ด Dryad's Saddle หรือมีชื่อภาษาฝรั่งก็คือ บางคนก็เรียก Dryads Saddle บางคนก็เรียก Hawk Wing บางคนก็เรียกว่า <laughs> เดี๋ยวก่อน ลืมแล้วค่ะ สรุปมันก็คือเห็ดปีกเหยี่ยวนะคะ ไม่ได้เดินหาเห็ดปีกเหยี่ยวมาเกือบ3 ปีแล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นเห็ดที่แปลกก็จริง แต่ว่าไม่ชอบกิน พี่ที่เดินป่าด้วยกันก็ไม่ชอบกินด้วยก็เลยไม่ได้พาไปดู มันจะเยอะมากที่เจอครั้งแรกนะคะ ขอนนั้นน่ะ20 กว่าดอก อากาศวันนี้ก็ยังร้อนอยู่ ยังร้อนอยู่แล้วดูใบไม้ไม่ปลิว คงร้อนมากๆเลยค่ะ ถ้าไปเดินป่าวันนี้ ตรงนี้ก็มีนะคะ ส่วนนี้เป็นจากนารายณ์หรือแปะตำปึง ถ้ามองเห็นเพลี้ยต้องขอโทษด้วย ป้าไม่ได้สวมแว่นดังนั้นเนี่ย จะมองไม่เห็นตัวเพลี้ย มันเยอะมากค่ะ ดูตรงนู้น สีแดงสวยมาก ดูสิ ขึ้นอยู่ในกระถางนี้ค่ะ กระถางที่ปลูกห้านงอกเอาไว้ มันมีเม็ดของผักปลังหล่นลง แล้วส่วนนั้นนะเป็นต้นลัฟนะคะ ถ้าเห็นฝุ่น <laughs> ป้าต้องขอโทษด้วย ฝุ่นมันเยอะจริงๆ ยิ่งอยู่ชั้นสูงๆเนี่ยค่ะ ฝุ่นมันจะเยอะมาก แล้วตึกนี้เขาไม่เช็ดกระจกเลยข้างนอก ไม่เช็ดกระจกให้เลย ตึกอื่นเขายังเช็ดบ้างนะคะอุ้ยสีแดงสวยจริงๆ นี่ก็เป็นมะกรูด มะกรูดที่ทำจากควบแน่น ส่วนนี้เป็น ลืมอีกแล้ว ห่านงอก หรือพญาวานร ส่วนต้นที่อยู่ข้างหลังนะงามมากๆเลยค่ะ งามมาก นี่ก็เป็น หางจระเข้หางจระเข้จะมีอยู่4กระถาง แต่ที่ไม่ให้ดู จริงแล้วอยากให้ดูห่านงอกที่งามมากนั้น ให้ดูไม่ได้เพราะมันยังรกอยู่ค่ะ เชิญชมเห็ด Dryads Saddle หรือว่าเห็ดปีกเหยี่ยวที่ไปเจอมานะคะ ไม่ได้ไปดูไม่ได้ไปเจอนาน แล้ว ดังนั้นเนี่ยพอเจอวันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นปีกเหยี่ยวหรือเปล่า เพราะว่าดอกเขาตรงกลางเข้มก็จริงแต่ว่าตรงขอบดอกเป็นสีซีดๆแต่ ก็มั่นใจว่าเป็นปีกเหยี่ยว เพราะว่าเขาจะมีลายปีกเหยี่ยวจะเป็นลายๆนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปถาม Google แล้วด้วยคือ Dryads Saddle จริงๆ เชิญชมเลยนะคะ แวะมาดูนางรม ยังไม่เกิด แต่ เจอเห็ดยักษ์ค่ะ โอ้ทำไมยักษ์อย่างนี้เนี่ย ไม่แน่ใจว่าเป็น Dryads Saddle ไหม ไม่น่าจะใช่ค่ะ ไม่น่าจะใช่ เป็นยักษ์เลยนะคะเนี่ย มีตรงนี้อีก มองมาเห็นดอกเนี่ย โอ้โห โอ้โห โอ้ยักษ์ จานดาวเทียมเลยค่ะ โอ้โห สวยนะเนี่ย โอ้โห แล้วดูดอกนี้ อุ้ย สวยจัง อึบ โอ้โห สวยมากค่ะ หอมด้วย ไม่น่าจะใช่ Dryads Saddle ไม่เป็นไร นางรมยังไม่เกิดก็ไม่เป็นไร อุ้ยยังมีตรงนั้นอีกนะคะ เนี่ยดูสิ นั่นนะคะ โอ้โห อุ้ยเยอะเลย หมาน้อยพวกเราน่าสงสาร น่า โตกว่าหมาน้อยเห็นไหมคะ นั่นน่ะ น่ะ เทียบกับหมาน้อยนะคะ นี่ โอ้โห เห็ดอะไรเนี่ย ดอกใหญ่มาก โอ้โห นี่เป็นจานรองน้ำเลย นี่ดอกนี้หัก เดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยวไม่เป็นไร ถ่ายรูปถาม ลืมบางครั้งก็ลืมไปว่ามีแอป ที่ถ่ายรูปแล้วถาม โอ้ย ถุงหลุดจากนี้ โอ้โห ขอนเย็นเย็นค่ะ ขอนเย็นเจี๊ยบเลย เพราะขอนอมน้ำ สงสัยเห็ดนางรมกำลังเพาะเชื้ออยู่ ขา อันนี้ดอกนี้หลุดไปแล้ว ไม่กล้าจับกลัวเป็นเห็ดพิษ นี่ตรงนั้น เยอะเลย เยอะจริงๆค่ะ ไม่อยากจะข้ามไปฝั่งนั้นมันรก อุ้ยดูสิเนี่ย นี่นะคะ ไม่น่าจะใช่ Dryads Saddle หรืออาจจะใช่ก็ได้ โอ้โห หอม ดอกเขียว โอ้โห นางรมเกิดมาอีกนางรมเยอะนะเนี่ยค่ะดูสิ นี่เป็นขอนโอ๊กโอ๊กใหญ่เลยนะต้นโอ๊กใหญ่มากเลยค่ะ โอ้ ฝั่งนั้นเยอะเลยอ่ะ เนี่ย ดูขาเห็ด ดูคล้าย Dryads Saddle คล้ายเห็ดปีกเหยี่ยวอาจจะใช่ อาจจะใช่ค่ะ นู่นน่ะ อยู่ตรงนู้นอีกนะคะ ทางฟากนู้น ไม่รู้นั่นน่ะ ไม่อยากจะข้าม ขอนนี้แหละค่ะที่มาทำคลิป ที่ครั้งนั้นฝนเป็นน้ำแข็งเป็นแบบน้ำแข็งก้อนเลยนะหล่นลงมาเป็นน้ำแข็งก้อนเลยค่ะในป่าเนี่ยมีแต่น้ำแข็งเต็มไปหมด ก็มางัดเห็ดนางรมน้ำแข็งอยู่ตรงเนี้ย โอ้ นั่นนะคะ เย็นจังเลยขอนเปียกเปียก ขอนเย็นด้วย มันเดินยากเพราะว่ามันมีต้นไม้เนี่ยเกี่ยวเสื้ออีกเกี่ยวผมอีก โอ้ย โอ้ย กิ่งไม้ค่ะกิ่งไม้ โอ้ย กิ่งไม้เกี่ยวผม นี่ ดูเทียบกับตัวหมา ดอกใหญ่ โอ้โห โอ้โห สวย เห็นเห็ดสวยๆเนี่ยมันดูคนเดียวมันยังไงก็ไม่รู้ก็ต้องทำคลิป ส่วนที่ น่าจะเป็นเห็ดพิษค่ะที่เป็นสีม่วง อึมครึมเลยนะเต็มขอนเลยค่ะ อันนี้เฟิร์นผักเฟิร์นเนี่ยพี่ที่เดินป่าด้วยกันบอกเป็นเฟิร์นที่กินได้ ยังไม่มีหรอกค่ะเห็ดนางรม มันเป็นนางรมยักษ์สีน้ำตาล โอ้โหดูดอกเนี้ย ดูสิคะ กระดอกทานตะวัน เห็ดอะไรก็ไม่รู้ โอ้แต่ร้อนมาก ร้อนอบอ้าวมาก ลองหาทางเดินสิ นี่เป็นทางกวางเดินนะที่เป็น ไหนมาเกิดตรงนี้เลย จะพาเดินไปดูทางนู้น ทางกวางนะคะเนี่ย มันเดินไม่ได้มันรก มันรกแล้วก็ต้นไม้มันจะเกี่ยวผม อยากพาเดินไปตรงนั้นน่ะ ดอกเห็ดน่ะนั่นน่ะ ซีกเนี้ยฟากเนี้ยจะเยอะ อู้ดอกใหญ่จริงๆ นี่ขอนโอ๊ก ดูซากเห็ดพิษสีม่วง มันเยอะมากเยอะเยอะเยอะจนน่ากลัว ไม่มีนางรมเลย นั่งร้อนสงสาร ลูกสาวถ่ายรูปส่งมาแล้วแม่แมวออกมาให้ลูกแมวกินนมแล้ว เดินไปเดินไปก็คิดแต่เรื่องหมี เสียใจที่ <laughs> อารมณ์กลัวไงคะมันก็ไม่คิดที่จะถ่ายวิดีโออะไรเลยมันกลัว มีแต่คิดที่จะเอาตัวให้รอด คิดแต่ว่าหมีจะต้องหันมาตะปบคิดอย่างนั้นค่ะแต่มันไม่ใช่ เขาไม่หันมาตะปบเลยโอ้ยโทษค่ะโทษโทษ มันสวยมากเลยดูดอกเนี่ย เลยพาดูนานเลยไหนดูสิ กลิ่น Dryads Saddle แน่นอนเลยใช่แน่นอนเลยค่ะ ต้องหักไม่เป็นไรหักกิ่งเดี๋ยวเขาก็แตกมาอีกค่ะหักกิ่ง หักกิ่งเดี๋ยวแตกอีก <laughs> ตรงโน้นก็ใช่ย่อยนะนู่นน่ะ นั่นน่ะค่ะ ดอกใหญ่ นี่ ไม่ชอบกินค่ะ Dryads Saddle หรือเห็ดปีกเหยี่ยวมันไม่อร่อยมันแล้วแต่คนชอบนะคะ โอ้ มันร้อน ต้องเดินไปอีก ไกลพอสมควรค่ะ ก็จะขึ้นรถ <laughs> นี่ตรงนั้นก็มีนะนั่นน่ะที่หล่นน่ะ ที่หล่นลงไปที่พื้นน่ะ โอ้โหดูลวดลาย ลวดลายขอบคุณท่านผู้ชมมากๆหากพาชมนานเกินเดี๋ยวคงไม่ว่านะคะไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้าขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ